ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืน Prime กระบอกใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Akmagnus Prime จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Akmagnus Prime จัดเป็นอาวุธปืนรองประเภท Dual Pistol ที่มีรูปแบบการยิงเป็น Semi Auto และมีรูปแบบของกระสุนเป็น Hit Scan โดยค่า stat ที่เด่นๆเนี่ยก็จะมี Base Damage Crit Chance Crit Damage Fire Rate แล้วก็ Status Chance แม่งเด่นเกือบทุก stat เลยนี่หว่า ส่วนค่า stat ที่น่าเป็นห่วงก็ Reload Speed ครับ แม่งช้าโคตร และถ้าหากเรายิงโดนศัตรูในขณะที่เท้ากำลังเหยียบอยู่บนพื้น ก็จะมีโอกาส 4% ที่จะได้รับ buff Chamber Cascade มาใช้งาน โดย buff ดังกล่าว จะทำให้เราไม่ต้องเสียกระสุนเวลายิงเป็นเวลา 4 วินาที และนี่ก็คือ build ของ Akmagnus Prime ที่ลุงแมวทำเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นเพียงแค่ build เดียว แต่ว่าสามารถรับจบได้ทุกงาน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Akmagnus Prime เนี่ย ลุงแมวขอให้เกรดมันอยู่ที่ B บวกก็แล้วกันครับ damage ดี ใช้งานง่าย มี buff กระสุนไม่จำกัด โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะครับ แต่ติดปัญหาอยู่ข้อเดียวเลยนะ คือเวลายิงๆไปแล้วกระสุนหมดแต่ละทีเนี่ย แม่ง reload นานชิบหาย แล้วประเด็นก็คือแม่งแทบไม่ได้มีอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Magnus Prime ในเวอร์ชันมือเดียวเลย อย่างดีก็แค่ยิงไวขึ้นนิดๆหน่อยๆ กับ magazine ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นส่วนตัวลุงแมวมองว่าถ้าจะลงทุนบิวปืนกระบอกนี้มาเล่นนะ ไป build Magnus Prime มาเล่นดีกว่าครับ ใช้ mod ชุดเดียวกันได้เลย เหมือนกันเป๊ะ และก่อนที่จะไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก 100 ไลค์ก็แล้วกัน จะได้ลงเลขคู่เหมือนกับปืนคู่ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน bye.
The operative has just made their first discovery. Keep up the good work. When you are ready, go to extraction.